เดินทางไปยังประเทศไทย มีเมืองเมืองหนึ่งที่มีชื่อว่ากรุงเทพมหานคร กรุงเทพเป็นเมืองหลวงและเมืองหลักที่สำคัญของไทย มีประชากรมากกว่า ห้า ล้านคน แต่ภัยเงียบที่กำลังคลืบคลานเข้ามาอย่างไม่รู้ตัว คือปัญหา Climate Change หรือการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ หลายๆ คนคงจะสัมผัสได้ถึงสภาพอากาศที่แปรปรวนในกรุงเทพ ไม่ว่าจะเป็นความร้อนที่เพิ่มสูงขึ้น น้ำท่วม ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หรือแผ่นดินไหวขึ้น เรากำลังดำเนินชีวิตอยู่บนรถไฟความเร็วสูง ที่ยากต่อการบังคับทิศทาง หากความเร็วนี้ยังเพิ่มขึ้นต่อไป อาจจะทำให้รถไฟที่มีชื่อว่ากรุงเทพนั้นตกรางได้ เราอาจจะอยู่ในภาวะวิกฤตที่เรียกว่าสายเกินแก้ แต่ยังพอมีแนวทางการแก้ไขในการลดความเร็วของรถไฟกรุงเทพลงได้ กรุงเทพมีแผนในการเยียวยาปัญหาในครั้งนี้ที่มีชื่อว่า แผนแม่บทกรุงเทพมหานคร ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ กรุงเทพมหานครมีทั้งด้านดีและด้านเสียที่แตกต่างกัน เราจะไปฟังความคิดเห็นของผู้ที่มีทัศนคติต่อกรุงเทพมหานครกันเลยครับ
ส่งผลทำให้เกิดภาวะโลกร้อนครับ เพราะว่าเกิดจากการกระทำของมนุษย์ที่ทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกมากจนเกินไปครับผม
ก็สำหรับผมนะครับคิดว่ามีผลกระทบครับอย่างเช่นอัคคีภัยหรือว่าไฟไหม้ป่านะครับก็เกิดจากที่มนุษย์ตัวเราเองครับสร้างขึ้น ตัวอย่างเช่นการตัดไม้ทำลายป่าหรือว่าเอาไม้ที่ตัดมาไปทำบ้านหรือครัวเรือนต่างๆครับ
ครับผม เพราะว่าเราไม่ได้มีความรู้แล้วก็ความเข้าใจมากขนาดนั้นครับ
ทางหน่วยงานรัฐนะครับ ก็มีข้อออกข้อกฎหมาย หรือว่าข้อบังคับต่างๆ เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางสภาวะอากาศมากมายนะครับ แต่ที่เรายังไม่ได้ประสบผลสำเร็จกับสิ่งที่มันออกมาจริง ๆ ก็คือเรายังไม่ได้ให้ความสำคัญหรือว่าตระหนักกับมันจริงๆอะครับ คนควรจะให้ความตระหนักกับแผนหรือว่าสิ่งที่เราได้วางวางไว้อย่างจริงจังมากขึ้นครับ
ก็พอจะรู้อยู่บ้างครับ
พอจะรู้และศึกษามาบ้างครับ
แผนแม่บทกรุงเทพมหานครนะครับ ผมก็เคยได้ยินตามข่าวหรือว่าอ่านตามแบบใน Facebook อยู่นะครับ ผมก็ได้ลองศึกษามาบ้างเกี่ยวกับแผนแม่บทกรุงเทพอะครับ
ครับผมใช้รถสาธารณะของกรุงเทพมหานครนะครับ เพื่อที่จะได้ช่วยลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ควรครับ เพราะปัญหาโลกร้อนคือปัญหาที่เราต้องช่วยกันแก้ไข เรามาช่วยกันแก้ไขปัญหาโลกร้อนเพื่อโลกของเรากันนะครับ
ควรครับ หากเราไม่ให้ความตระหนักหรือว่าความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ก็อาจจะเกิดปัญหาต่างๆ ตามมาได้อย่างมากครับ เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยป่าหรือว่าสิ่งแวดล้อมไปด้วยกันครับ
ปัญหาเรื่อง climate change นะครับไม่ใช่เป็นปัญหาของไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน หรือว่าภาคครัวเรือนนะครับ มันเป็นปัญหาที่เราต้องร่วมมือกันแก้ไขปัญหาอย่างรวดเร็ว เราจะรอช้ากว่านี้ไม่ได้แล้วครับ
เพื่อโลกเพื่อเราครับ
ให้น่าอยู่เพื่อโลกที่ยั่งยืน
ทุกอย่างจะสามารถเป็นไปได้ครับ เพียงแค่เราร่วมมือกัน เพื่อโลกของเรา เพื่อเมืองที่น่าอยู่ เพื่อกรุงเทพมหานคร
เพราะธรรมชาติอยู่คู่กับเราไปตลอดชีวิต พวกเราเยาวชนพร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกับทุกคน รักกรุงเทพ รักดิน รักน้ำ รักป่า รักไทย รักโลก